วิธีการทำมัสมั่นแบบง่ายๆนะคะ อุปกรณ์มีนี่นะคะ อกไก่นะคะว่าเรากินอกไก่นะคะ มันจะมีโปรตีนที่ดีนะคะ ก็มันฝรั่งสักหนึ่งลูกนะคะ แล้วก็กะทิกล่องน้อยนะคะ ร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ แล้วก็พริกแกงเผ็ดนะคะ คือของมีเท่านี้นะคะ แล้วก็มีพวกใส่พวกหอมแดงนะคะ โอเค ทำกันเลย ผัดพริกแกงนะคะ ให้หอมๆนะคะ แล้วก็ใส่ไก่ลงไปนะคะ
ยิ่งวันดีคืนดีเนี่ย
<coughs> โอ้ฉุน
ข้ามร่องน้ำอ่ะ
ใส่ไก่ลงไปนะคะ
เหมือนรอใครก็ไม่รู้ เปิดประตูมาเจอคุณไหวไหมล่ะเขาก็ไม่ไหว
นี่ใช้แก๊สมากนะคะ ใช้แก๊สมากนะคะ
แค่ต้องถามวันดีคืนดีเจอแน่นอน บางที
กะทิกล่องลงไปเลยนะจ๊ะ พอกะทิกล่องลงไปแล้วนะคะ เราก็จะ
กลายเป็นว่าผู้ชาย
อบไว้นะคะ
อยู่กรุงเทพ
เราจะต้มไก่ไว้แบบนี้นะคะ
หัวหน้าฝ่ายคนนี้เขามีเมียมีลูกนะเขาอยู่กรุงเทพตกแต่งกันแล้วอะไรแล้ว
ไฟแรงเลยนะคะ ไฟแรงเลยนะคะ
เพราะถ้าพูดรื้อความอะไรไปเนี่ยก็ไม่มีใครได้ประโยชน์
กลับด้านนะคะ กลับด้านนะคะ อย่าคนนะคะ ห้ามคนนะคะ กลับด้านเฉยๆ
ถึงไปตามหาก็คงเสียอยู่ดี ยิ่งทำให้ฟังเนี่ย
ไม่คนนะคะ ไม่คนนะคะ โอเค อบไว้นะคะ อบไว้แบบนี้นะคะ อ่า แล้วเดี๋ยวถ้าน้ำแห้งนะคะ เราเติมน้ำนะคะ แล้วเราจะไปทำมันฝรั่งกันนะคะ
ใครเจอสิเพราะว่า
สักพักนะคะ มันก็จะสุกนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ เราจะไม่คนนะคะ เราจะให้เขาสุกเองค่ะ แล้วเขาก็จะสุกเองค่ะ เอ่อ เขาสุกเองเราก็กลับนะคะ กลับแบบนี้นะคะ เราจะไม่ใช้คนนะ คนไม่ได้นะคะ ถ้าคนแล้วมันจะคาวนะคะ นี่ ที่จริงอ่ะเขาจะใส่เครื่องเทศใช่ไหม เขาต้องมีเครื่องเทศ มีขมิ้น มีผงกะหรี่อะไรเงี้ย แต่ถ้าเราอ่ะไม่ชอบกินเครื่องเทศนะคะ เราก็ไม่ต้องใส่นะคะ เราก็ใส่แค่นี้ เราก็ใส่แค่พริกแกง แล้วก็นมกะทิ แล้วก็มันฝรั่งก็พอนะ แล้วก็มีแบบถั่วลิสงเม็ดใหญ่นะคะ ก็ได้ แล้วก็มีหอมนะคะ หอมใหญ่หอมแดงนี้นะคะ ก็ใส่ลงไป นี่แล้วก็เสร็จละที่เราหั่นไว้ เราก็ใส่หอมลงไป แล้วเดี๋ยว ไก่สุกนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยชิมเบิ่งจ้า นี่ถ้าน้ำแห้งนะคะ เราก็จะเติมน้ำนะคะ ใส่ลงไป มันฝรั่งยังไม่สุกเลยอ่ะ เราต้องเติมน้ำนิดนึงแล้วนะคะ เพราะว่าเหมือนน้ำจะแห้งนะคะ พลิกๆกับๆแบบนี้นะคะ อ่า ปรุงรสนะคะ จะมีแบบว่า ซอสขาวนะคะ แล้วก็น้ำตาลจะหวานนิดนึง น้ำตาลสองช้อนโต๊ะ ซอสขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือหน่อยนึงแค่นี้เองค่ะ โอเค เดี๋ยวดูตอนที่เสร็จแล้วนะคะ โอเค เสร็จแล้ว
เคี้ยวๆกันอย่างเงี้ย
อืม
ใจกันก็ต้องเป็นเพื่อนกันแหละสนิทกัน นะครับในเวลาเราซื้อน้ำเราก็จะมาซื้อขนมร้าน
ซิมเบิงจ้า ซิมเบิงจ้า มัสมั่น popklin นะคะโอ้ไม่ไม่สามารถที่จะเทได้เลยนะคะ ไม่สามารถที่จะยกได้เลยนะคะ คือมันล้นมากนะคะ อืม อันนี้เราเอามาสร้างภาพเฉยๆนะคะ เดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วก็เอาไปเก็บนะคะ อืมน่ากินมากเลยอ่ะ ซิมเบิงจ้า เนื้อไก่อกไก่นะคะ เป็นชิ้นๆเลยนะคะ ว้าใหญ่ขนาดนี้เลยอ่ะ อืม หิวข้าว หิวข้าว โอ้ยหิวไม่ไหวแล้วนะคะ โอ้ทำไมช้อนอยู่ในจานเราอย่างเดียวเลย กินจ้า อันนี้เป็นช้อนกลางนะคะ น้ำด้วยนะคะ อืม มันฝรั่งสิ อืม อืม เผ็ดดีจริงๆเลย เผ็ดดีจริงๆเลย